สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ FC บ่าวแพงเนาะ มื้อนี้กะแม่น้องหลิงเพิ่นสิเฮ็ดชาเขียวแจกเนาะ ชาเขียวแจกคนมาเฮ็ดวัดทำบุญ เฮ็ดวัดพี่น้อง เฮ็ดวัดบ้านนาโมงเฮาเอง สิก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คือพ่อหมีกับแม่เกี้ยวที่สนับสนุนชาเขียวของแม่น้องหลิงหลิง กะขอบมกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆ เด้อ ได้บุญนำกันเนาะ สนับสนุนแม่น้องหลิงหลิงให้มีรายได้ อีกอย่างชาวบ้านกะได้กินเนาะ คนมาเฮ็ดการเฮ็ดงานแนวนี้กะ มาเฮ็ดวัดเฮ็ดวากะได้กินนำกันพี่น้อง โอ้ วัดบ้านนาโมง สาวลาวคนบ้านนอก เพิ่นเฮ็ดอยู่พู้นพี่น้อง แซวๆ เพิ่นก็สิตั้งโต๊ะแจกในนี้เลยพี่น้อง
สบายดี สบายดี
นี่ก็กำลังเฮ็ด ครึ้มๆ ฝนนี่เนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นบรรยากาศวัด ในวัดเนาะ วัดบ้านนาโมง อันนี้ก็
มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง ให้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อันนี้ก็หัวหน้า โอ้ พี่น้อง กำลังพากันเฮ็ด แซวๆ อยู่ จั่งใดก็ขอให้พ่อได้บุญได้ศีลนำกันเนาะ ที่สนับสนุนแม่น้องหลิงหลิง ก็เฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้ อีกอย่างก็ให้ชาวบ้านที่มาเฮ็ดวัดเฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดวัดนำกันก็ได้กินน้ำฟรีอีกเนาะ กินชาเขียวเย็นๆ เฮ็ดงานเมื่อยๆ มันก็ต้องการของเย็นๆ เนาะ ขอบมกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆ เนาะ นี่กำลังสิแจก นี่พี่น้อง มีคนมาแจกนำ
มากินนำแหน่
มาแจกมากินนำ เพิ่นก็มาแจกซ่อยกันนะพี่น้องเนาะ สาวลาวคนบ้านนอก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นำมาดูหา จาน
โอ้ย คืออันนี้แหละเนาะ ยังวะ ยังวะ
จานคิดก็สิเป็นคนเสิร์ฟเนาะ นี่สิแจก อันนี้ก็พ่อใหญ่บ้าน สาวแพงคืองามแท้มื้อนี้
งามประจำ งามทุกวัน
คนงามประจำหมู่บ้าน เถอะพี่น้อง
ไปเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเด้เพิ่นกำลังเข้านาเวียก
เข้างานได้อีกก็ยาก เอายายโลดเอาประตูกันไปห้องกันมา
อืม
กัน
เร็ว
พี่น้อง ให้พ่อใหญ่เพิ่นเด้อจักบาทพ่อใหญ่บ้าน กาแฟเด้อเพิ่นน่ะกาแฟ
เจ้าเจ้าเจ้า ผมขอบใจหลายๆเนาะ FC มาเลี้ยง
แม่นขอบใจพ่อมีแม่เกี้ยวหลายๆเด้อเนาะ
มาเลี้ยงบ้าน
สนับสนุนมากะให้
ห่วงเป็นใหญ่นะปู่
แม่น อีกอย่างก็ ให้พ่อแม่น้องลิงลิงมีรายได้อีกอย่างบ้านน้ำมงเฮากะได้กินน้ำกันเนาะพี่น้องกินกาแฟ แจกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆให้อยู่ดีมีแฮง
มาผมมาพ่อสาวลาวอยู่ซ่องสาวแพงพี่น้อง
แม่น้องลิงลิงนี่ยิ้มบ่ฮุบเลยพี่น้องมื้อนี่นะ แม่น้องลิงลิงยิ้มบ่ฮุบ ยิ้มตลอด
สวัสดีรอบพี่น้องมีความสุข ถามแล้วเนี่ยแล้วมากาแฟนม
เปลี่ยนจอกแค่ละจอกนะมันได้นะ
นมสด
กำลังคึกคืนเลยเนาะ
มันบอกเข้มข้น
ทั้งผู้กะทำงานไปพี่น้องเดียวกะ สิไปแจกทั้งคุณ
บีบยอดแต่จังหน่อยก็ยังดีบ่
แม้แต่ขนาดคณะเพิ่นยังว่ายังดี
สวัสดีพี่น้อง
ปาลี ปาลีกับมาเป็นคนเสิร์ฟ
ตามออกเด้คันจ้ะ มึงดูป้าเมาข่อยกะหากะข้ามออกกันเด้อยันบ่เห็นใบหน้าข่อย
โอ้ยคงแม่น้องลิงกิน
เข้าไปใกล้ๆจานนี่พอแล้วมันสิเอาแม่นบ่
พี่น้องปาลีนำไปแล้วผม ไปแจกแล้วปาลี
เจ้ายาเด้อเจ้ายาเด้อ สตาร์ทแล้ว เดี๋ยวเอื้อยสิอันหยุดตัวนี้ไว้ก่อน ได้1 นาทีเนาะ
ตัวนี้ฮะ
มาเอื้อยเอาของตัว
สบายดีเบิดสุขุทุกคนตัวใด
สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เขามาเบิ่งมาชมช่องสาวแพงช่องบ่าวแพง
ใส่บ่เป็นเนาะพี่น้องตอนแรกพากันหัวขวัญกันอยู่
บ่าวแพงอยากเข้ากล้องใจสิขาดแล้วพี่น้องไผสิเป็นตากล้องให้ ป้าเมาเลยว่างช่องสาวแพงก่อน ป้าเมานี่รับจ้างเป็นอันตากล้องให้เขา เขาน่ะไผบ่าวแพงกับสาวแพงเจ้าต้องเสียน้ำเป๊ปซี่ให้ข่อยผู้ละขวด
ขวดเดียวกับพ่อแหละป้าเมากินหลายเจ้าสิเป็นเบาหวาน
ข่อยจะเอาไปแบ่งข่อยจะเอาไปแบ่งหมู่
แม่นบ่บ่แม่นสิแบ่งคนทาง
กาแฟจอกหนึ่งป้าเมา
นี่บ่
แบ่งไผก็แบ่งเลยเนาะ
กาแฟจอกหนึ่งนี่
อ๋อไผก็เล็งใส่แต่คนข้างๆเนาะ
เออ
เป็นอะไรคนข้างๆนี่ตักน้ำแข็งก็จะบุญ
เล่าคนเดียว
ตักน้ำแข็งก็จนบ่ถือ
พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงสิไปแจก มาเบิ่งเนาะ สิมีผู้สาวหรือบ่
บ่ มีผู้สาวบ่ได้
ฟังเว้านี่สิให้ป้าเมานะย่างตามเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย
จอกน้ำแข็งนะจุสั้นหลาย
เอาแพงแพงไปไปแพง ตื่นเต้นแฮงเลย
โอ้ย คือสั่นแท้ สั่นแล้ว
โอ้ย สั่นแล้ว เฮ็ดความแล้วเด้อ หอบหนึ่งหั่น นั่นๆๆ โอ้ย กระโตกก้นรู
ยกกาแฟมันก็เลยสั่นพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องไปกันเลย
ไปทางพี้ก่อนแล้ว ป้าเมามาทางพี้ก่อน
ไปทางพุ้นบ่
แม่น คนเฮามันต้องมีเป้าหมายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังต้องมีเป้าหมายของชีวิต
ปักกลุ่มสุ่มเย็นบ่าวแพง ฝนลงมาแล้ว
ฝนลงมา ฝนกระตกพี่น้อง
ฝนลงมาเป็นเม็ดเป็นเม็ด
บรรยากาศกับเขา
ทั้งที่แดดแดดเนาะบ่าวแพงเนาะ
แม่น
พัดซุมเฮาลงมาทำบุญเพราะว่า ปอกแปกปอกแปก ฝนก็ได้ ซุ่มซื่นหั้นนะพี่น้อง เป้าหมายของบ่าวแพงพัดมาทางพี้ อุ้ย เธอคือมาถืกจุดแท้จุดพ่อบ้านเลย กับพ่อใหญ่
พ่อบ้านได้แล้วบ่ โอ้โห โอ้โห ป้าเมา
อะไร
เหมือนเดิมครับ
ค่อยๆ ย่าง
เอา สวัสดีพี่น้อง ขอบใจ สวัสดีพี่น้อง อย่าพาไปกินกาแฟอะ ขอบใจหลายเลย จะเอาซองหมดเลยเนี่ย
<laughs>
กิโลก็ได้ เอาเลย
ฟังแต่ซื่อก็เนาะ
มีแต่อย่างเดียววะ มีแต่อย่างเดียววะ มีแต่กาแฟวะ
มาเด้อ มาเด้อ ไปบ่ทันได้นะ
ใครบ่ทันได้เข้ามาหยิบเอาเด้อ
สั่นเลยได้ขนาด
พุ่นท้าวสลามก็เป็นคนฮู้ผู้ดีพุ่น
เอ้า
ลงมาเฮ็ดงานอีก
มานะแม่ ยืนยิ้มอยู่
ลงมาทำบุญ นอนบ่ได้ก็ลุกมานั่งติหนอ
ทำงานเขาก็ให้
แม่นทำงานอย่างอื่นบ่
<laughs>
ทำงานได้เขาก็ให้
คนป่วยลงไปเฮ็ดวัด
ยังบาดนี้ประมาณ
สบายดีพี่น้อง
ป้าแซวนะ เล่าแล้วนอนบ่ได้บ่แม่น
กินกาแฟพี่น้องแซ่บแซ่บ มื้อนี้คนป่วยลงมาทำบุญพี่น้อง
แนวนั้นบ่ อ่ะ ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แพงย่างไวแท้ๆ ไป อยากว่ายังหัวหยุ่มๆอยู่
พี่น้อง บ่าวแพงขึ้นมาถึงจุดแท้ผู้สาวหลายขนาด
เดือน ระวังหูหลิ ยัง
ยังบ่ทันทั่วมีแต่ถั่วตก ผลกระตกพี่น้องเอ้ยนี่ก็ขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นแล้วก็สิไปคุ้มมันนะต่อ
มามามา งามเลย อ้าว
ไปไป
ไปยังกัน
มีแต่คนเดียวแหละแต่มีเสน่ห์มากเลยนะ
มีเสน่ห์ในโต นกจะคล้องมาเลย
เสน่ห์เสน่ห์ต้นที่ปาก
เนี่ยค่ะมาเบิ่งแง่ตากฝนมาเบิ่งแง่ ย่างก้อนแบบแม่มือ
อ้าวมาคาบแล้วนะ กินอยู่กับเพ
มาแม่นว่าตัวนี้แล้วมันกัดเราก้อยน้ำมือ
หวงผู้เจ้า มาหวงผู้เจ้าพี่น้อง
เวลาเคยถ่าไปเต้นเฮี้ยงเลย
<laughs>
ยังว่าเจ้าไปเต้นอยู่ห้องกองวุ่นอยู่คนเดียวพุ่น
คนตกแห้งเลย
สิไปเจอ
แม่เคยว่า แม่เคยลงซอยเด้อ
ว่าวผันแห้งกะเฮ็ดอันนี้ก็ได้จังแม่นซาด
มึงอย่าแนมหนากู
เดี๋ยวว่ามือกล้องนะแบบนี้
บ่แพงมันถือใจแห้งได้สิไปคุ้มแม่นวลแม่โทษ
หมาก็อย่าคบบ่าวแพงพี่น้อง
อ้าวยังมีผู้นึงอีก
บ่าวแพงสิได้ซักยา
ไปจากที่ดินพุ่น
ป้าผมเปียกว่าล่ะ
ว่าจะได้ข่าวตัวได้ก่อน
บ่าวแพงเฮ็ดแล้ววะนี่
โอ้ยยังมีเสียงตูดเดี๋ยวนอนยาวไปเลย
เปิดพินที่เฮ้ย
ยาวไปเลย น่าจะให้ไอ้แพงนะ
แหวกเขาเฮือนนั่นแหวกเขาเฮือนนี่เนาะพี่น้องบ้านบุญยังวะ
บุญ
แม่ติ
บุญขี้เหลา
บุญขี้เหลามีแต่ขี้เหลาซะเลย
เอาโทรศัพท์
ขึ้นเฮือนได้ก็กินเหล้าเฮือนได้
ตัวไหน
โทรศัพท์แล้ว สนับสนุนบ้านเมืองเฮา
บอกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ยังเฮ็ดอยู่
ได้กินได้เอาเฮ้ย
กินได้อยู่กับกาแฟ
แจกพี่น้อง
เอาเต็มหน่อยโตเอาเต็มเป็ดหน่อย
ถามกินบางคนก็บ่กิน เอานะ กินบ่พูมึงสิดีดอยู่
เด้อเอาแบบแม่เด้อ
กินแล้วบ่ต้องนอนนะพูมึงบ่แรงเนาะ
ไปจับให้เฮาแน่
เขาพาแต่แอบ
จักคน3 4มีไง กาแฟ
กินบ่
กาแฟ
กาแฟ
คน
คนแน่
ของเองเฮ้ยของโตอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งนี่เองเต็มอยู่
โทษติดอยู่นะ โทษติดอยู่
พอละบ่
ได้
คุณนี่ก็ โดย คุณนี่ก็ขอให้ ค้าขายปลาได้สิเปิดขายปลา
แจกกันอยู่ดีมีแห้งบุกินกันอยู่ดีมีแห้ง
โดย
ไป
ป้าเมาพอใจแล้ว
พอใจค่ะ
เขากล้องหันใด
จ้า
ข่อยสิให้เจ้ามาเป็นมือกล้อง
มาโอเค
หาเลย มาแพงสิแจกบาทนี้พี่น้องป้าเมาเป็นตากล้อง
เออ
เจอกันอยู่ไซเอากันอยู่หันมาพี่น้อง <laughs> อยู่โค้งบ่ได้สอ รับได้
แจกอยู่กลางทางเลยพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี้
ไอฟิวทานไม่ได้เด้อ
เลี้ยงเต็มที่เนาะ เรืออยู่ในวัดในว่าแล้วทั่วถึงกันเลยก็เฮาก็มาแจกอยู่ ตามบ้านเฮาเนาะ แม่น้องลิงลิงเพิ่นยันบ่พอหลุด ส่งหลายมื้อนี้ แล้วก็ลดปริมาณแก้วนะ ให้มันแก้วน้อยลง ไป
ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
อ่า พากันเห็ดยังไงนะ
สวยงามมาก โอ้ยเห็ดยังอ่ะ
<laughs>
ไปตั้งบ่าวแพงนี่เด้ เจ้าละมาถ่ายรูป
กำลังนั่งแอมกัน
ไปต่อพี่น้องใช้ละแก้วโหแก้วแก้วปลาเมาปลาเมา
ใส่ใส่ ใส่
เอาปลาเมา นั่น
เกี่ยวไปนำบ่
นั่ง แม่น้องลิง
ใส่แก้วปลาเมามันแม่นติ
จับมือจับมืออันนี้
อ๋อจับมือบาดนี่
โอ้ยเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็สิมาฮอดเฮือนแม่โทแม่ท่าแล้วเนาะ แขกพิเศษได้นี่
แขกพิเศษก็คือเฮือนแม่โทแม่ท่าพี่น้อง
ว้าวขอทางหลังหลัง
แขกพิเศษบ่แพง
บิดไปตามเนี่ยนะ ตามกินตอนเที่ยงกับกาแฟ
โอ้นี่เป็นบัก
เอาบ่เฮ้ย
บิดโชว์ไหม
กินบ่
ตามกินกับกาแฟ
กินบ่
จากต้นเลยนี่
มันใหญ่โพด
ผู้เอาหน่วยน้อยขนาดน่ะขอประนวน
มาหุงคม
ไอ้นวลบ่อยู่แล้ว
หึ
ไอ้นวลบ่อยู่
อยู่แต่เช้าควันบ่
เก็บมือบ่มใส่ข้าวสารแซ่บได้นี่
โอ้คลิปนี้ม่วนม่วนๆน้อง
เฮ็ดเฮาเลย ขนวน
นี่หน่วยตะมันสุกนะฮะนี่นี่นี่ ตัวเหลืองนี่มึงอย่าปิดมันเขียวนี่มันบ่สุก
มาเฮือนแม่โทพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยยอดไปทำสิ ลงในลูก
ภาษาอีหยังมาล่ะ
ไหลมากเฮ้ยกูตั้งน้ำแข็งนะเท้า
ฮอดแล้ว
เรียบร้อยได้เลย
อยู่จักคน
กูตั้งน้ำแข็งกับ
อยู่สองคน
อยู่คนละที่
มาป้อมนั่นมะขาม
น้องอาม น้องอาม สบายดีลูกกินข้าวกับหยังอะนะ
แกงหน่อไม้
อืม
พี่น้องบัดนี้เวลาก็สิ้นสุดเนาะมาฮอดหลังสุดท้าย บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงหน่อยเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุข
สำบายดีสำบายดี
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ สาธุ
เอาเบอร์เอาสเบอร์มากอก